สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บาทไงในมือรถเกษตร ซิ่งอีกคันหนึ่งบาทโอ้สเบิร์มนะรถนี่ นี่เพิ่งทำเสร็จ ตูดตูด มันงบก็ประมาณนี้ ห้าหมื่น
មួយម៉ឺនហើយ
อืมรากินองจื้อห้าหมื่นบาทปะเนี่ยมือวะอันนี้ อันนี้ฮะ ห้าหมื่นกว่าอันนี้ ถามเจ้าของนะครับ เนี่ยครับ ใช้งบไปประมาณห้าหมื่นกว่าๆนะครับ อันนี้เครื่องเมียนคุณเองเหรอ มันรวมเครื่อง อ๋อไม่ไม่รวมเครื่องนะครับ เฉพาะ ตัวรถทั้งหมดเลยไหม นี่ครับ เอ๊ะ เฉพาะตัวเครื่องไม่เกี่ยวนะครับ อ่าห้าหมื่นครับทั้งทั้งลำเลย นะ นี่ มึงนะบัตร จะดูนะครับรีวิวให้ดูเป็นคร่าวๆก่อน อันนี้ช่างนี้จะทำแบบระบบโล่งๆนะครับ เพื่อ ถ้าถอดถ้ามีอะไรเสียจะถอดง่ายนะครับ ดูครับ อันนี้ วิศวะโดยช่างแคป โมนิฟายนะครับ เกียร์สองลูกนะครับผม อันนี้สายเบรกโดยตรงนะครับ ก็สเต็ปเดียวกัน นะครับ ประมาณนี้นะบาเนอร์ แล้วก็ใส่ เราบรรทุก ข้างหลังตัวสำรองในการใส่มันจะยัน นะครับ นี่ครับ ดูแนวทางได้นะครับสำหรับสายเบรกอีกคันนะครับ สายเบรก ติดตั้งโดยช่างแคปนะครับ ช่างแคปริมิก ก็ ดูแนวทางได้นะครับสำหรับช่วงลงช่วงล่างครับ คันนี้เกียร์สองลูกนะครับผม เรา
เชื่อมเองอ๋อเชื่อมเอง
ที่เชื่อมเครื่องเชื่อมเก็บ นี่ กำลังจะเอาไตรลมไปใส่ เนี่ยภายใน ไม่รวมเครื่องนะครับห้าหมื่นกว่าบาทนะครับผม ดูแนวทางได้นะครับสำหรับ ใครที่ชื่นชอบรถเกษตร เสียแคปครับ จัดตั้งโดยช่างแคป นะครับ สนใจก็ สั่งทำได้ครับ โดยยิงคอมเมนต์มาที่ ช่องผมแล้วครับจิ้น ดั้มซิ่งนะครับเดี๋ยว ถ้ามีใครสนใจหรือว่ายังไงก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผม เดี๋ยวสกิปมาก็ได้ครับเดี๋ยวจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ครับ ครับสเปิร์มจะนำ เครื่องก็สิบเอ็ดแรงครับ สำหรับสายเบรกอีกคันนะครับ คนชื่นชอบเท่านั้นนะครับที่เข้าใจนะครับว่า ทำไมทำเพลงทำถูกนะครับ มันต้องทำให้มาตรฐานนะครับเวลาบรรทุกของหนักครับ นะครับ คันนี้ยังไม่ได้ติด ไดสตาร์ทให้นะครับทำมาดุนๆนะครับห้าหมื่นกว่าบาทนะครับไม่รวมเครื่องครับเครื่องหาเองเด้อบาทเด้อ ครับสิบเอ็ดแรงครับคันนี้ แรงเหลือๆแน่นอนนะครับสำหรับ ทีมงานเสียแคป ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปว่าการบรรทุกจะเป็นยังไงครับ ในขั้นตอนต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาดูรูปทรงเฉยๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ตามรับชมนะบัตรนะตุกห้อยบัตร